อืม สาหร่ายจาบันพอกินกับข้าวผัดต้มยำเข้ากันเหมือนกันนะเนี่ย
โน่นแกฟ้องอาจารย์เหรอเรื่องที่ฉันเอาการบ้านแกไปลอกอะ
ก็ อาจารย์เขาถามว่าทำไมรายงานฉันเหมือนกับของพวกเธอ ฉันก็แค่เอาให้อาจารย์เขาดูว่าฉันส่งก่อน
นี่แกอยากมีปัญหากับพวกฉันมากเหรอ แค่นี้ก็จะไม่มีใครคบอยู่แล้ว
แล้วจะรออะไรกันอยู่ล่ะก็จัดการมาเลยสิ
หยุด
อย่ามาทำตัวอันธพาลแถวนี้ ที่นี่มหาลัยนะ ไม่ใช่ที่ที่พวกแกโตมา
แกพูดแบบเนี้ยแกจะหาว่าบ้านพวกฉันเป็นไงฮะ
ไม่รู้สิ การเลี้ยงดูอาจจะไม่ต่างกันมั้ง ก็เลยมาอยู่ด้วยกันได้
เน่เปมแกอยากมีปัญหากับฉันอีกคนเหรอ
สารแหน่นักนะอยากถูกแบนอีกคนหรือไง
ไว้ กลัวจังเลยอ่ะ กลัวกลัว
ปิมมาช่วยเราแบบเนี้ย ไม่กลัวพวกนั้นเหรอ
ทำไมต้องกลัวพวกนั้นด้วยอ่ะ ก็แค่พวกที่ไม่มีคนคบ มันก็เลยมาคบกันเอง
ขอบคุณนะปิม ฉันน่ะโดนรังแกมาตลอดเลย
ไม่เป็นไรหรอก พวกนั้นแค่อันธพาลไล่รังแกคนอื่นไปทั่ว
คงเพราะว่าพวกเยอะนั่นแหละ ก็เลยไม่มีใครกล้ามาช่วยฉัน เพราะกลัวโดนไปด้วย
พวกเยอะแล้วยังไง จริงใจต่อกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่เขาก็ดูเหนียวแน่นกันดีนะ อาจจะรักกันมากก็ได้ มีเรื่องทีก็ขนกันไปทั้งแก๊ง
แบบนั้นนะเขาเรียกว่าหมาหมู่ ไม่ต้องไปสนใจหรอก ต่อไปก็อยู่กับฉันนี่แหละ
นักศึกษาทุกคนคะ วันนี้อาจารย์จะให้ทุกคนแบ่งกลุ่มกลุ่มละสามคนนะคะ
เดฟกำลังมา เดี๋ยวให้มาอยู่กับเราแล้วกัน
บางนาอีฟแกอยู่กับฉันนะส่วนแป้งไปหาคนอื่นอยู่ด้วยแล้วกัน
อุ๊ย เป็นส่วนเกินซะงั้น
ฉันเป็นคนเสียสละออกมาเองจ้ะ ฉันรู้จักคนตั้งเยอะแยะ อยู่กับใครก็ได้
รออีกสามคิวนะหนู เมื่อกี้มีคนมาสั่งไว้ก่อนหน้าจ้ะ
ได้ค่ะป้า ของหนูสองคนเอากะเพราหมูกรอบนะ เหมือนกันเลย
คิวเยอะอะแก ฉันว่าไปกินร้านอื่นกันเถอะ
ไม่ต้องป้าหน่องเขาเป็นเพื่อนสนิทแม่ฉัน เดี๋ยวฉันลัดคิวให้เอง ไป ป้าทำให้พวกฉันก่อนนะสี่จาน หิวแล้วอ่ะ
แต่พวกฉันมาก่อนนะ
ว้าแย่จัง พอดีว่าป้าเขาจะทำให้พวกฉันก่อนนะสิ ใช่ไหมคะป้า
ไม่ ป้าจะทำตามคิว ไม่ลัดคิวให้ใครทั้งนั้น
ไหนแกบอกว่าสนิทกับป้าเขาไง ก็ให้ป้าเขาทำให้ก่อนสิ
ป้าสนิทกับแม่เธอไม่ใช่เธอ เดี๋ยวป้าจะฟ้องยายพาด้วย ว่าเธอไม่เคารพกฎระเบียบวินัย ถ้าจะกินก็ต้องรอคิว ร้านป้าไม่มีระบบคนสนิทจ้ะ
ว้าย ขี้โม้นี่หว่า
ไปกินร้านอื่นกันดีกว่า เสียเวลา
น่าอายคิดว่าจะใหญ่ปะ
แกรอฉันด้วยสิ
เดี๋ยวนักศึกษาที่เช็คชื่อแล้วมารับใบงานตรงนี้ได้เลยนะ นักศึกษาเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เช็คชื่อใช่ไหมคะ นี่จะมาเนียนรับใบงาน ทั้งๆที่ตัวเองยังไม่เข้าคาบเรียนได้ยังไง
แต่อาจารย์คะ คะแนนหนูก็ขาดละสิแบบนี้อะ
อาจารย์บอกแล้วไงว่าคาบเนี้ยห้ามสายห้ามขาด อาจารย์ช่วยไม่ได้นะ
ไหนพวกแกบอกจะเช็คชื่อให้ฉันไง ฉันก็บอกอยู่ว่าวันนี้จะเข้าสายอ่ะ
เอ้า ฉันก็บอกแป้งให้มันเช็คให้แล้วไง
ฉันก็นึกว่าแกบอกปีใหม่ให้เซ็นชื่อเข้าเรียนให้อ่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ นึกว่าอีฟกับแป้งจะเช็คให้แก
แล้วทำไมไม่ช่วยกันดูให้ฉันหน่อยอ่ะ คะแนนฉันยิ่งน้อยๆอยู่
ไม่รู้เว้ย ที่หลังก็รีบเข้าเรียนดิ
คนที่น่าสงสารน่ะ คือคนที่คิดว่าตัวเองมีเพื่อนเยอะ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครช่วยเหลือหรือจริงใจเลยสักคน เห็นแล้วใช่ไหมนุ่น
ฉันก็งงๆกับพวกนั้นนะ สนิทกันยังไง ทำไมดูไม่ค่อยสนใจกันเลย
กินข้าวเถอะ
สองคนนี้มันเอาอีกแล้วพวกแก มันกล้ามานั่งที่ประจำของพวกเรา
ปีใหม่ แกเข้าไปจัดการสิ
ฉันเหรอ
ก็ต้องแกนั่นแหละ แกใหญ่สุดอะพวกมันน่าจะกลัวแก
นี่มันที่ประจำของพวกฉัน กาสะเอะมานั่งได้ไง
ไหนอะที่โต๊ะก็ไม่ได้เขียนชื่อนี่ว่าเป็นของพวกแก
พวกแกจะหาเรื่องพวกเราไปถึงไหนอะต่างคนต่างอยู่ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวนี้ไอ้นุ่นมันกล้าว่ะ
แกจะกลัวมันทำไม จัดการมันเลยดิ
เอาเลยปีใหม่ แกมันคนจริง ไม่กลัวใครอยู่แล้ว
เอาเลยแก พวกฉันอยู่ตรงนี้
ลุกขึ้น พวกฉันจะนั่งตรงนี้
ฉันให้นั่งก็ได้ แต่พวกแกต้องยกมือไหว้ขอฉันดีๆ ฉันสองคนถึงจะลุกให้
นี่แกคิดว่าพวกฉันไม่กล้าใช่ปะ อยู่ดีๆไม่ได้ใช่ไหมปริม
รออะไรอยู่ล่ะปีใหม่ ตบมาเลย
เอาเลย
นักศึกษาทำอะไรกัน กล้ามาทะเลาะกันในที่สาธารณะได้ยังไง พวกเธอเป็นปัญญาชนแล้วนะ
ก็สี่คนเนี้ยเขามาหาเรื่องพวกหนูก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ เราสองคนนั่งกันอยู่ดีๆ พวกนี้ก็เข้ามาไล่ที่ พอเราไม่ยอมก็จะใช้กำลังค่ะ
ไหนแกบอกพี่ว่าไม่มีปัญหาอะไรไง
พี่เหรอ
อืม พี่พึ่งเขาเป็นพี่สาวแท้ๆของฉันเองอะ
ที่นุ่นกับปิมบอกว่าพวกเธอใช้กำลังเนี่ยเรื่องจริงใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะอาจารย์ ปีใหม่คนเดียวเลยอะที่ใช้กำลัง
ใช่ค่ะ พวกเราแค่มายืนเป็นเพื่อน แต่ไม่คิดว่าปีใหม่จะทำแบบนี้
เฮ้ย ทำไมพวกแกทำแบบนี้อ่ะ
แป้งกับบางนาพูดจริงนะคะ พวกเราสามคนไม่เกี่ยวเลยค่ะ อาจารย์ก็น่าจะเห็นว่าใครเป็นคนลงมือ
พวกเธอทั้งหมดไปคุยกับอาจารย์ที่ห้องเดี๋ยวนี้ เธอสองคนด้วย
สุดท้ายปีใหม่ก็โดนทันบนคนเดียวซะงั้น
ช่วยไม่ได้ก็อยากเชื่อเพื่อนเองนี่ แถมตอนเนี้ยเหมือนจะไม่มีใครคบปีใหม่ด้วย
แกเนาะ เราควรสงสารเขาดีไหม
อย่าไปสนใจเลย ฉันบอกแล้ว พวกเนี้ยไม่เคยจริงใจต่อกันหรอก
ว่าแต่ฉันก็เพิ่งรู้นะว่าปิมเป็นน้องสาวของอาจารย์พึ่งอ่ะทำไมไม่เห็นบอกใครเลยอ่ะ
ก็ฉันไม่รู้ว่าฉันจะบอกไปทำไม
ก็เผื่อพี่สาวปิมช่วยเราได้ไงเราจะได้ไม่โดนรังแก
ฉันมองว่ามันเป็นเรื่องของเด็กๆอ่ะ อีกอย่างฉันก็ไม่อยากให้พี่สาวเข้ามายุ่งด้วย แต่เขาก็เคยถามฉันเรื่องนี้นะ ลงไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันตามไป
ปิม พี่ถามอะไรหน่อยสิ เธอมีปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมสาขาไหม
ไม่มีหรอกพี่ ถามทำไมเหรอ
ถ้ามีปัญหาอะไรให้รีบบอกพี่นะ พี่ไม่อยากให้เราแบ่งพรรคแบ่งพวกกัน
ค่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
พี่น้องแท้ๆเหรอ ทำไมนามสกุลไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ก็พี่สาวฉันแต่งงานแล้ว เขาก็เลยใช้นามสกุลสามีเขา
เนี่ยพวกแกเป็นบ้าอะไร ทำไมทิ้งฉันให้อยู่คนเดียว
แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย ไม่มีใครคบแล้วก็อยู่คนเดียวไปสิ
จะเอาอย่างนี้ใช่ปะ ได้ นี่ฉันจะแฉให้หมดเลย อีฟ บางนามันเคยบอกฉันด้วยว่าแกปากเหม็น แล้วมันยังนินทากับฉันอีกนะ ว่าแกแค่กลัวปากมาเรียน ไม่ได้แปรงฟัน ไม่รู้ว่าอาบน้ำมาหรือเปล่า นั่งข้างด้วยแล้วเหม็นเขียว
ไอ้บางนา แกเป็นคนแบบนี้เหรอ แป้ง บางนามันเคยบอกฉันว่าพ่อแม่แกเป็นคนเก็บขยะขาย แล้วก็ให้แกกินขยะรีไซเคิลแทนข้าว
บางนา นี่แกเล่นถึงพ่อถึงแม่ฉันเลยเหรอ
อีฟ แกไม่ต้องเลยนะ ปีใหม่ อีฟมันเคยบอกฉันว่ามันชอบแฟนแกอะ
อีฟ นี่แกคิดจะแย่งแฟนฉันเหรอ
ไม่คิดแบบนี้ ไม่เลยสิ เดี๋ยวยุ่งฉันกัน โอ๊ย
เอ้าทำไมวันนี้นั่งคนละโต๊ะล่ะ มาด้วยกันก็นั่งด้วยกันสิ มันเปลืองโต๊ะร้านป้ารู้ไหม
หนูมาคนเดียวค่ะ ไม่รู้จักกับสามคนนั้น
อืม
เกิร์ลกรุ๊ปวงแตกซะแล้ว
อืม ยังไม่ทันเดบิวต์ก็ไปไม่รอด ไม่สามัคคีกันเลย
ไปกลุ่มไหนก็ไม่มีใครให้เข้า ตอนนี้ก็ไม่มีใครคบ สรุปหัวเดี่ยวกระเทียมลีบทุกคนเลย
เห็นไหม พอไม่มีพวกก็เป็นหมาซึมแดดกันทุกคนเลย